สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาต้นดอกราตรี มาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ เมื่อวานมีนา Channel ไปได้น้องมานะคะ แต่ว่าตอนเช้าอะค่ะ น้องเนี่ยดอกจะหุบนะคะ แต่ว่าตอนเย็นนะคะ น้องจะบานทั้งต้นเลยนะคะ เมื่อคืนมีนา Channel ออกมาดูนะคะ โอ้โห แบบว่าน้องบานทั้งต้นเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเต็มต้นเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เช้าเขาก็หุบแล้วนะคะ จะให้ดูกลีบดอกเขานะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะบานแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ทั้งต้นเลยนะคะ เช้าๆเนี่ยกลิ่นก็จะน้อยลง เพราะว่าเขาจะหอมตอนที่เขาบานนะคะ เขาบอกว่าหน้านี้เป็นช่วงที่ดอกราตรีบานด้วยนะคะ แล้วก็ต้นราตรีเนี่ยค่ะเลี้ยงไม่ยาก จะบอกว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ มีนา Channel ได้ยินมานานแล้วค่ะ ดอกราตรีนะคะ บังเอิญเมื่อวานไปนะคะ แล้วก็ เห็น ความแปลกของเขาว่า เอ๊ะ นี่มันดอกเหรอคะพี่ ก็เราก็ถามแบบแม่ค้าใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลยถามว่าดอกอะไร เพราะว่า ดูสิคะเพื่อนๆ ดอก ดอกอะมากกว่าใบอีกอะค่ะ เต็มต้นเลยอะค่ะเพื่อนๆดูสิคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ต้นน้องเนี่ยสูงสักประมาณร้อยเซนได้อะค่ะ ประมาณร้อยเซนได้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ดอกเขามีตั้งแต่ข้างล่างจนถึงข้างบนนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเขาจะบานตอนเย็นแล้วก็กลางคืนนะคะ แล้วก็กลิ่นนะคะ จะหอมตลบอบอวนเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ เรียกว่าเข้ามาในสวนเล็กๆของมีนา Channel นะคะ คือหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะ เอ่อ ถ่ายตอนที่น้องบานเต็มต้นนะคะ เพื่อนๆสวยมากเลยอะค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะ คือแบบดอกน้องเยอะมากเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เต็มต้นเลย เพื่อนๆหามาปลูกกันได้นะคะ เนี่ยค่ะ มีนา Channel ได้มาเมื่อวานนะคะ ราคาก็ไม่แรงนะคะเพื่อนๆ ต้นขนาดนี้นะคะ สูงใหญ่ขนาดนี้นะคะ เขาขายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ แถมยังเป็นต้นไม้โบราณแล้วก็ มีนา Channel ก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ หายากมากเลยนะคะ บังเอิญไปเจอเมื่อวานก็โชค ถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนที่น้องเขาบานให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่อันนี้วันนี้เราดูตอนที่น้องเขาตูมไปก่อนนะคะ แต่อยากจะโชว์ค่ะว่าน้องอะค่ะ ดอกเยอะมากจริงๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตอนบานนี่คือแบบว่าขาวทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีนา Channel ก็พาต้นดอกราตรีนะคะ กลิ่นหอมนะคะ มาให้เพื่อนๆรับชมนะคะอ้อข้อสำคัญนะคะ เขาเลี้ยงไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ ชอบน้ำชอบแดดนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ